สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมสกอร์เปียนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเสก เครื่องบินเสกรถถังนะครับ หรือเสกทหารนะครับ เราเล่นๆอยู่เนี่ย เราอยากเสกเครื่องบินให้ปรากฏตัวขึ้นมาเนี่ย เราก็ใช้วิธีการเสกขึ้นมานะครับ เสกอะไรก็ ทำได้นะครับ mission นี้จะเป็นการสอนวิธีการเสก AI นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ไม่ยากนะครับเพื่อนๆ ทำไม่ยากนะครับ เราอยากเสกอะไรเราก็สร้างเขาขึ้นมานะครับ แล้วก็เสกเขาขึ้นมานะครับ มา อันดับแรกก็เข้า Mission Eiditer เช่นเคยนะครับ กดเข้า New แล้วก็เลือก map นะครับ เราจะเสกเขามาอยู่ใน map ไหนก็เลือกเข้ามานะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราดูตรงติ๊กถูกตรงนี้ครับ อย่าลืมนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกตรง Easy Communication นะครับ ติ๊กถูกไปเลยนะครับ ถ้าเราไม่ติ๊กถูกตรงนี้เราจะเสกเขาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรากดคอคนวิดีโอจะไม่ขึ้นนะครับ สมมติผมจะเสกมิก29มาสักลำหนึ่งนะครับ ของรัสเซียนะครับ ผมก็หามิก29ของรัสเซียนะครับ สักลำหนึ่งนะครับ ปรับเข้าไปนะครับ เราจะติดอาวุธอะไรเขาก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เราจะสร้างขึ้นมานะครับ วาง นะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะครับนี่ นะครับ อะไรนะครับ list อะไรเนี่ย activation เนี่ยครับ ติ๊กถูกเข้าไปนะครับ ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ ออกตัวตลอดนะครับ อ่านผิดอ่านถูกไม่ว่ากันนะฮะติ๊กถูกไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็กำหนดให้เขาว่าจะให้เขาบินไปทางไหนนะครับกำหนดไว้เข้าไปนะครับ แล้วก็เราจะให้เขาเกิดมากี่ลำสมมุติผมจะให้เขาเกิดมาแค่สัก3ลำพอ ผมก็ไป3ลำนะครับ ขยายเข้าไปนะฮะเห็นไหมเขาจะเกิดมา3ลำนะครับ เสร็จแล้ว นะครับ อย่าลืมนะครับ ตั้งชื่อให้เขาด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องตั้งชื่อให้เขาด้วยนะครับ ทุกครั้งนะครับ ผมตั้งชื่อให้เขาเป็นมิก29นะครับ1เลยนะครับ โอเค มิก29เฉยๆก็พอนะครับ เดี๋ยวจะสับสนนะครับ ตั้งชื่อเขาเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมวางตัวของเราด้วยนะครับ จะเป็นเครื่องบินหรือเป็นอะไรก็ช่างครับ เราวางลงไปนะครับ เป็นฮอเป็นเครื่องบินก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมตรงนี้นะครับ พลาดนะครับ ผมจะวางเป็นF18 ของ สหรัฐนะครับ เพื่อต่อสู้กับมิกนะครับ อย่าลืมตรงนี้นะครับ skill นะครับ skill เราต้องเปลี่ยนเป็น KS นะครับ เพื่อเราจะได้นั่งได้นะครับ แล้วก็วางเข้าไปเลยนะครับ เป็นสตาร์ทเครื่องเลยก็ได้นะครับ สตาร์ทเครื่องเรียบร้อยนะครับ แค่นี้นะครับ อย่าลืมช่างตั้งชื่ออีก ตั้งชื่อนี่ห้ามลืมเลยนะครับ เป็น ผมตั้งชื่อของผมเป็นฟอร์ดไปเลยนะครับฟอร์ด อ้าวทำไมไปอย่างนั้นอ่ะ <laughs> ใหม่นะครับ โอเคนะครับ ตั้งชื่ออะไรเรียบร้อยนะครับ ตั้งชื่อของเรานะครับ แล้วก็ตั้งชื่อของ มิกนะครับ ที่จะให้เขาเกิดเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องมาเข้าตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ เชื่อมต่อเหตุการณ์นะครับ เข้าไปเลยนะครับ กด new นะครับ ตั้งชื่อที่เราจะตั้งที่เราจะสร้างขึ้นมานะครับ อันนี้ผมก็เป็นมิก29ไปเลยนะครับ ตั้งชื่อเข้าไปนะครับ ตรงนี้เราจะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้นะครับ ช่องแรกเนี่ย เราจะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้นะครับ แต่ว่าเพื่อไม่อยากให้ลืมควรจะตั้งนะครับ เราจะได้ไม่ลืมว่าเราสร้างเหตุการณ์อะไรให้เขานะครับ เสร็จแล้วช่องที่2เว้นนะครับ ไม่ต้องไปทำไมข้ามมาช่องที่3กด new เข้าไปนะครับ แล้วก็เลือก คำว่า radio นะครับ หาคำว่า radio นะครับ นี่เจอแล้ว radio เราต้องเลือกคำว่า radio item add for group นะครับ กดเข้าไป1ครั้งนะครับ สมมุติเราสร้างเครื่องบินของเราเนี่ย หลายๆลำนะครับ แล้วเราจะให้ลำไหนที่เสกได้เราก็ต้องเลือกตรงนี้นะครับ ผมจะให้ Ford นะครับ คือ F18 ของผมชื่อ Ford นะครับ ที่ตั้งชื่อกรุ๊ปไว้เป็นชื่อ Ford นะครับ เป็นคนเสกนะครับ เราก็ต้องนั่งเครื่องที่เราจะเสกนะครับ อย่าลืมนะครับตั้งชื่อเป็น Ford นะครับ ลำนี้นะครับ เราต้องนั่งเครื่องนี้นะครับ เราถึงจะเสกออกมาได้นะครับ ตั้งชื่อ Ford ไปแล้วนะครับ name MiG 29นะครับ เราต้องตั้งชื่อด้วยนะครับ ที่เราจะเสกนะครับ MiG 29คำว่า flag นะครับ ตรงนี้ให้ ใส่เป็น101นะครับ นี่คือ ชุดที่1ที่เราจะเสกเป็น101นะครับ บรรทัดแรก เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ เห็นไหมครับ บรรทัดแรกเสร็จแล้วแค่นี้ ต่อไปบรรทัดที่2นะครับ ก็กด new เข้าไปนะครับ new เข้าไป ช่องที่2กดคำว่า new อีกนะครับ อันนี้บรรทัดที่2นะครับ อย่าสับสนกันนะครับ บรรทัดที่1ไม่กดอะไรนะครับ บรรทัดที่2นี่เราสร้างขึ้นมาก็ตั้งชื่อเหมือนกันนะครับ เป็นมิก29เหมือนกันนะครับ หรือก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ เราเป็นแบบนี้เลยก็ได้เนี่ยครับ เพื่อได้ด้วยความรวดเร็วนะครับ ไม่ต้องเรากดตรงนี้เลยนะครับ มันจะ copy อันแรกมานะครับ เราก็กดนี้ลบออกไปนะครับ มันจะชื่อมันอันเดียวกันเลยเห็นไหมเราก็ copy เข้ามานะครับ แต่อันแรกมันจะมีอันสุดท้ายเราก็ลบออกทิ้งนะครับลบที่2เราจะสร้างอันใหม่เป็นหัวข้อใหม่แล้วก็สร้างขึ้นมานะครับแล้วก็ช่องที่2กด new นะครับ เลือกคำว่า flag request อะไรเนี่ยครับผมก็อ่านไม่ถูกต้องหรอกตัวนี้นะครับเลือกตัวนี้ปั๊บเข้าไปนะครับ คำว่า flag เราก็ต้องใส่เป็น101เช่นกันนะครับข้างล่าง ลบ0ออกนะครับเหลือ1นะครับช่องที่2แค่นี้นะครับ ช่องที่3หาคำว่า activate นะครับเราจะให้อะไรเกิดล่ะครับเราก็ต้องหาคำว่า นี่ครับ group activate นะครับ เลือกคำนี้นะครับ group activate นะครับเลือกเข้าไป คราวนี้เราจะให้มิก29เกิดเราก็ต้องเลือกเป็นมิก29นะครับ นะครับ ครับช่องแรกเสร็จแล้วเราก็กด new อีกครั้งหนึ่งนะครับ ห้องที่3นะครับไม่อย่าสับสนนะครับห้องที่3นะครับ กด new อีกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับบรรทัดที่2นะครับ แล้วก็เลือกคำว่าRadio นะครับ ไหนล่ะ radio แต่เปลี่ยนเป็นคำว่า radio remove นะครับ radio item remove for group นะครับกดเข้าไปนะครับ กรุ๊ป ที่เราจะให้ สร้างก็คือ Ford นะครับที่เราจะให้เรียกคือ Ford นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ ที่เราจะเรียกนะครับคือ MiG 29นะครับ นะครับ แค่นี้นะครับเสร็จแล้วนะครับ บรรทัดที่2ก็มีแค่นี้นะครับ งงไหมครับ บรรทัดแรก ตั้งชื่อเสร็จแล้วเราก็ข้ามไปห้องที่2ไปห้องที่3แล้วก็เลือก radio item add for group นะครับแล้วก็เลือกกรุ๊ปที่เราจะให้ ที่เราจะนั่งนะครับแล้วเสกได้ก็คือเครื่องบินของเรานะครับที่เราจะนั่งก็คือเครื่องบินตัวนี้นะครับ ชื่อ Ford นะครับแล้วก็ตั้งชื่อเครื่องบินที่เราจะเสกก็คือ name MiG 29นะครับ MiG 29นะครับ flag ก็คือ101นะครับ volume เป็น1นะครับ บรรทัดที่2นะครับ ช่องที่2หาคำว่า flag ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับเลือกเข้าไปนะครับแล้วก็คำว่า flag ตัวนี้เราก็ต้องเปลี่ยนเป็น101นะครับ volume ก็ต้องเป็น1นะครับ แล้วช่องที่ห้องที่3ช่องที่1นะครับ บรรทัดที่1เลือกคำว่า action เนี่ยเป็น group activate นะครับเลือกหา activate เนี่ยตัวนี้นะครับเลือกเข้าไป แล้ว group ก็เป็น MiG 29นะครับ นะครับ โอเคแค่นี้เราก็เสกได้แล้วนะครับเพื่อนๆมาดูกันเลยนะครับ เข้าไปเลยนะครับใครจะ save ก็ save นะครับผมไม่ save นะครับเข้าไปเลย ครับแล้วก็หาสมมุติเรามีเครื่องบินหลายลำนะครับแล้วก็ต้องหาเลือกคำว่าเครื่องบินที่เราตั้งชื่อไว้ที่เราจะเสกนั่นก็คือฟอร์ดนะครับเลือกเข้าไปแล้วก็นั่งนะครับ มาแล้วนะครับ เพื่อนๆกด F10 ดูจะไม่เห็นมิก29ปรากฏเลยใช่ไหมครับที่เราสร้างไว้ไม่มีนะครับ คราวนี้เราจะเสกได้ไงครับเราจะเสกให้เขาเกิดยังไงกดคอคนครับ กดคอคนหา F10 นะครับคราวนี้เราไม่เห็น F10 ใช่ไหมครับเราก็ต้องเข้าไปเมนูเหมือนเดิมนะครับคือ F11 นะครับเข้าไป อะไรนะ เมนูเนี่ยครับเข้าไป F11 นะครับเข้าไปปุ๊บเห็นไหมครับเห็นไหม F10 จะขึ้นมาละ เราต้องหา F10 ครับแล้วก็กด F10 อีกครั้งหนึ่งนะครับ มิก29มันจะขึ้นเข้ามาเลยว่า F1 มิก29นะครับเราก็กดไปเลย F1 มิก29ปั๊บเรากดดู F10 เห็นไหมครับเกิดแล้วนะครับสปอนขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ นี่คือเสกได้นะครับ คราวนี้ ผมจะ เสกมา2กรุ๊ปนะครับตอนนี้ผมเสกมากรุ๊ปเดียวผมจะเสกมาอีกกรุ๊ปหนึ่งทำยังไงมาดูกันครับขั้นตอนคล้ายๆกันนะครับ คือตอนนี้ผมเสกมิก29มาใช่ไหมครับแล้วคราวนี้ผมอยากเสกเป็นรถถังของฝั่งเราบ้าง เป็นรถถังบ้างนะครับเราก็หารถถังนะครับ เป็นของฝั่งเรานะครับฝั่งใครก็ได้ครับแล้วแต่เราจะเสกนะครับ ผมจะเสก TK นี่เลยนะครับ จอดใกล้ๆกันเลยนะครับ สัก2คันหรือ3คันก็แล้วแต่เราจะสร้างนะครับ อย่าลืมตั้งชื่อให้เขาด้วยนะครับ ผมตั้งชื่อเป็น TK ไปเลยนะครับ TK เป็น M4 ดีกว่าครับจำง่ายดี M4 นะครับ เสร็จแล้วนะครับหลังจากเรา สร้างกรุ๊ปขึ้นมาสร้างชื่อขึ้นมาเสร็จแล้วก็ อย่าลืมกดตัวนี้นะครับอย่าลืมเลือกตัวนี้นะครับ ทุกครั้งที่เราจะสร้างให้เขาเกิดนะครับเราต้องปิดไม่ให้เขาเกิดก่อนนะครับต้องปิดตัวนี้นะครับให้เขาหายไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งให้เขาเกิดนะครับคือตัวนี้ติ๊กถูกนะครับ ติ๊กถูกเสร็จแล้วนะครับ กรุ๊ปที่2ที่ผมจะให้กำเนิดนะครับที่จะเสกขึ้นมาก็คือ MC นะครับเป็นกรุ๊ปที่2นะครับ เช่นเคยนะครับเราก็เข้ามาตรงนี้เหมือนเดิมนะครับเข้าไปปุ๊บ นี่อันนี้ชุดแรกนี่คือมิก29ใช่ไหมครับ เราก็กด new ขึ้นมาใหม่เลยครับ เป็นชุดที่2ก็เป็น M4 นะครับผมจะเสก M4 ผมก็ต้องตั้งชื่อใหม่ M4 มันจะได้ไม่ลืมนะครับมันจะได้ไม่สับสนนะครับแล้วก็ข้ามไปครับห้องที่2ไม่ต้องไปทำใหม่ไปห้องที่3กด new นะครับ แล้วก็กดหา คำว่า radio Radio นี่ครับ ให้เข้าไปเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนกันนะครับ อันแรกก็คือเป็น radio item add for group ก่อนนะครับเราจะให้ Ford เป็นคนเสกนะครับ เป็นเครื่องบินเป็น F18 เป็นคนเสกนะครับ F18 เขาชื่อเป็น Ford นะครับ เราก็ต้องเลือกคำว่า Ford นะครับ หากรุ๊ปที่ชื่อที่เราจะเสกเข้าไปนะครับ คือ Ford นะครับ name M4 นะครับ เขียนไป แต่คราวนี้เราจะมาเปลี่ยนไม่เหมือนกันกับชุดแรกก็คือมาเปลี่ยนตรงนี้ครับคำว่า flag flag อันแรกจะเป็น 101 ใช่ไหมครับ เราจะเสกชุดที่ 2 เราก็ต้องเปลี่ยน flag เป็น 102 ครับเพื่อนๆงงไหมอย่างงงนะครับทำเหมือนกันแต่เปลี่ยนแค่ flag ตรงนี้นะครับเป็นเลข 102 นะครับชุดที่ 1 ที่เป็นเครื่องบินจะเป็น 101 ใช่ไหมครับ แต่เรามาเสกรถถังเนี่ยเป็นชุดที่ 2 ก็ทำเหมือนกับชุดที่ 1 ครับ แต่เปลี่ยนตรงนี้เป็น 102 นึกออกไหมครับเสร็จแล้วนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ แล้วก็ Copy มาเลยนะครับ Copy กลุ่มที่เราจะสร้างเหมือนเดิมนี่ขึ้นมามันก็เหมือนกันครับ เราลบตัวนี้ออกไป ลบทิ้งนะครับอันที่ 2 บรรทัดที่ 2 นะครับ ของกลุ่มที่ 2 นะครับ ช่องที่ 2 เราก็กด new นะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้นะครับ เช่นเคยทำเหมือนกันเลยครับ ตัวนี้นะครับ เลือกเข้าไปนะครับ แต่คำว่า flag อย่าลืมครับ flag ต้องเป็น 102 ครับ เป็นกรุ๊ปที่ 2 นะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องเปลี่ยนเป็น 02 นะครับ กรุ๊ปที่ 1 จะเป็น 01 เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ กรุ๊ปที่ 1 จะเป็น 01 นะครับ นี่คือกรุ๊ปที่ 1 นะครับ แต่ละกรุ๊ปมันจะมี 2 บรรทัดนะครับ แต่ละกรุ๊ปจะมีการสร้างขั้นตอนมี 2 บรรทัดนะครับเดี๋ยวจะสับสนนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างกรุ๊ปที่ 1 ดูนะครับ กรุ๊ปที่ 1 ก็คือเป็น 101 ครับ อันนี้กรุ๊ปที่ 2 บรรทัดที่ 2 เหมือนกันนะครับ แต่เราเปลี่ยนตรงนี้เป็น 102 นะครับ เพื่อนๆอย่าสับสนนะเสร็จแล้วนะครับ ก็กด new เหมือนเดิมนะครับ ก็หา radio เหมือนเดิมทำเหมือนกันเละเตะเลยครับ เหมือนขั้นตอนที่ 1 นะครับ radio ตัวนี้ครับ item remove for group เอ้ย ไม่ใช่ดิพลาดนะครับ ยังครับ เราต้องหาคำว่าให้ activate ก่อนให้เขา activate ขึ้นมาก่อนนะครับ นี่ครับ group activate เนี่ยบรรทัดแรกนะครับเนี่ยอย่าสับสน <laughs> ทำเหมือนกัน บรรทัดแรกเป็น group activate เราจะให้อะไร activate M4 ใช่ไหมครับ เราก็เลือกไปตรงที่ M4 นะครับคือกรุ๊ปแรกมันเป็นมิก29ใช่ไหมเราคราวนี้เราสร้างกรุ๊ปที่2อ่ะ เราจะต้องเป็น M4 ใช่ไหมครับเราจะเสก M4 นะครับเราก็สร้างเป็นกรุ๊ป activate M4 ขึ้นมานะครับ บรรทัดที่2นะครับ กด new เข้าไปนะครับ แล้วเราก็เลือกหาคำว่า radio radio remove for group นะครับ นี่ครับ radio item ไม่ใช่ดิ radio item นี่ครับ radio item remove for group นะครับทำเหมือนกับอันแรกเลยครับ ใส่เข้าไปนะครับ เราจะให้กรุ๊ปไหนเสกก็คือ Ford นะครับ name MC นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆคราวนี้เราก็จะเสกได้แล้วครับเสกได้2อันเลยนะครับเราจะเสกอันที่3เราก็เป็นเปลี่ยนแค่ตรง flag นี่ครับเป็น103นะครับ เปลี่ยนคำว่า flag เป็น103บรรทัดแรกอันแรกก็ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น103ต้องเปลี่ยนให้เหมือนกันนะครับคำว่า flag เนี่ยต้องเปลี่ยนให้ตรงกันนะครับเป็น103นะครับถ้าเราจะเสกกรุ๊ปที่3นะครับอันนี้ผมเสกกรุ๊ปที่2นะครับ ทำเหมือนกันนะครับกับขั้นตอนแรกนะครับ แต่ละขั้นตอนจะมีแค่2บรรทัดนะครับบรรทัดที่1กับบรรทัดที่2นะครับกรุ๊ปที่2ก็เป็นบรรทัดที่1บรรทัดที่2นะครับแค่นี้นะครับแต่ละกรุ๊ปจะมี2บรรทัดนะครับ อย่างงงนะครับ เสร็จแล้วนะครับแค่นี้นะครับเราก็เสกได้แล้วนะครับ ปาบเข้าไปคราวนี้ มาดูกันนะครับผมจะเสกออกมา2กรุ๊ปนะครับ นั่งเครื่องที่เราจะเสกคือ Ford ครับนั่งไปแล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็ไม่เห็นรถถังแล้วก็ไม่เห็นเครื่องบินเลยนะครับเห็นไหมครับ ไม่มีอะไรขึ้นมานะครับคราวนี้ ผมจะเสกรถถังนะครับอยู่ข้างหน้าเรานี่แหละครับ ก็กดคอคนเช่นเคยครับ เห็นไหมครับ กดคอคนมันจะขึ้นมาRadio auto มันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับเราไม่เห็น F10 ใช่ไหมครับเช่นเคยครับเราก็กดเข้าตรงไปหาคำว่าเมนูนะครับ F11 นะครับกดเข้าไปเห็นไหมครับ F10 จะโผล่ขึ้นมาเลยนะครับเราก็กด F10 หนึ่งครั้งนะครับปรับขึ้นมาคราวนี้มันจะมี2 choice แล้วให้เราเลือกแล้ว choice ที่1เป็นมิก29 choice ที่2คือ M4 นะครับ เราจะเสกอะไรขึ้นมาก่อนผมจะเสก M4 ขึ้นมาก่อนกดเข้าไป M4 ปรับ เห็นไหมครับ มาแล้ว M4 รถถังโผล่แล้วเห็นไหมครับเสกได้ละ แต่มิก29จะยังไม่มานะครับ มิก29เรายังไม่เสกก็ยังไม่มานะครับเห็นไหมครับ นี่เราเสกรถถังมาก่อนนะครับรถถังโผล่ขึ้นมาแล้วเนี่ย คราวนี้ผมจะเสกมิก29ผมก็กดเช่นเดิมเหมือนเดิมนะครับคอคนนะครับมันจะขึ้น F10 ขึ้นมาเลยนะครับ เราก็กด F10 เหลือมิก29ที่เรายังไม่ได้เสกเราก็กดเข้าไปปึ๊บ มาแล้วมิก29เห็นไหมครับ มิก29โผล่มาแล้ว ง่ายไหมครับเพื่อนๆ โอเคสำหรับคลิปนี้ ไม่ยากครับ กรุ๊ปละ2บรรทัดนะครับอย่าลืมนะครับกรุ๊ปละ2บรรทัดนะเราจะเสกอะไรมันจะต้องมี การสร้างขึ้นมา2บรรทัดนะครับเพื่อนๆ นะครับ เพื่อนๆอย่างงนะครับ เข้าตรงนี้นะครับเนี่ยครับสมมุติเราจะเสกมา2กรุ๊ป มันก็จะมี4บรรทัดใช่ไหมครับเพราะว่ากรุ๊ปละ2บรรทัดมิก29นะครับมิก29ตัวเนี้ย มิก29ก็จะมี2บรรทัดครับ คือบรรทัดแรก เป็นตัวนี้นะครับ เป็นเราหาคำว่า radio add for group นะครับ บรรทัดที่2ของกรุ๊ปแรกมันจะมีช่องที่2เกิดขึ้นมานะครับ แล้วก็มีช่องที่3 2ช่องนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ นี่คือกรุ๊ปแรกจะมี2บรรทัดนะครับ ที่เราจะสร้างนะครับ อย่าลืมนะครับ กรุ๊ปแรกมี2บรรทัดกรุ๊ปที่2ก็เช่นกันครับทำเหมือนกันก็มี2บรรทัดเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีกรุ๊ปละ2บรรทัดนะครับ ในการสร้างเหตุการณ์ให้มันเกิดนะครับ ของการเสกนะครับ โอเคครับ ก็ ฝากคลิปนี้ไว้ให้เพื่อนๆไปลองทำเล่นสนุกๆกันดูนะครับ เราอยากจะเสกอะไรเราก็สร้างขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเราทำเป็นหลาย ๆ อย่าง เราสามารถจะเอาไปรวมเป็นสร้างเป็น mission ที่เล่นได้อย่างสนุกสนานนะครับ เพื่อนๆก็ฝากคลิป ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปอีกเยอะแยะมากมายในการสร้าง mission นะครับ Editor นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะครับ ก็ทยอยออกมาให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับ มาสอนวิธีการสร้าง mission นะครับ จะทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้การเสก AI นะครับ ให้ spawn ขึ้นมาก็ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ